กราบสวัสดีชาวตะกร้าทุกคนนะครับ ก็อยู่ผมนะครับเอกนะวันนี้ก็อัปเดตกันในส่วนของแจกเพิ่มฉลอง Ambassador of Valor นะครับของ พี่กิจแจกให้ ก็นี่นะ ก็สั้นๆก็คืออย่าลืมมาล็อกอินนะครับนี่นะครั้งเดียวนะล็อกอินสะสม 1/2 ก็จะได้ในส่วนของบวก5เลเวลนะครับ ก็นี่ครั้งเดียว 1/7 ก็จะบวกอีก ก็สั้นๆน่ะ อันแรกมันเป็นบวก5เลเวล อันที่2เป็น VP ที่61นะครับ อันที่3ก็จะเป็นในการบวกอีก30เลเวลนะ ถ้าที่ผมอ่านนี้ตัวเลขมันเล็กนิดนึง แต่ว่าตัวเลขใหญ่เราสามารถอ่านได้นะครับนิดนึงก็ต้องเพ่งนิดนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ ถือว่า ไม่แย่นะ ถือว่าไม่แย่ น่าจะ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมคิดว่าดีนะครับ แค่ล็อกอินนะ แค่ล็อกอิน แต่ใช้เวลานิดนึง ใช้เวลานิดนึง ประมาณนี้ แต่สั้นๆก็คือ Valor Pass ฟรีถูกไหม อันนี้เข้าใจถูกป่ะ ถูกไหม เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่1 กุมภานะครับ ก็เริ่มต้นซีซั่นใหม่ ถือว่า โอเค ก็ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อันนี้ลดยับรับปีใหม่ นะ ก็ ซื้อเยอะลดยับนั่นแหละครับ ตามที่เราเข้าใจนะ เติมปองรับไอเทม สูงสุด 55 ชิ้นของกิจกรรมล้างกระดานล่าสกินใหม่ หรือ แล้วก็มีในส่วนของนี่เติมป่องอันนี้เห็นไหม ต้องเติมเท่าไหร่ ดู จะมีชิ้นส่วนที่เราจะสามารถ รถไปอีก รถเลยเหรอ แต่ผมจำได้ว่ามันมีทาจิด้วยไม่ใช่เหรอ แล้วทาจี้ผมอยู่ไหน ทาจิผมอยู่ไหน
เสียงของผู้วายชน
เฮ้ย
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้น
ยังไง ล้างกระดานล่าสกินใหม่ก็อันเมื่อกี้แหละถูกไหม ว่าคนละอันกัน อ๋ออันที่เป็นอันนี้ ไม่ซ้ำทั้งกระดานบวก9กล่องสุ่มบวก500แต้ม เหรอ ยินดีด้วยคุณได้รับ100คะแนนต่อไปนี้ เปิด1ครั้งใช้1 เปิด10ครั้งใช้35เหรอเดี๋ยวลองดูสิ คือยังไงอะ แล้วก็เราก็ได้คะแนนใช่ไหมอันนี้ตามที่ผมเข้าใจถูกปะ แต่คือคะแนนมันเอาไปแลกอะไรได้ โอ้40ก็คือไปแลกไอ้นี่ได้ เอ้ย แต่15มันแลกไอ้นั่นได้ด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่สำหรับใครที่อยากจะได้เอสตีมนี่ก็ จะเจ็บตัวกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมจะแลกทาจี้ ผมจะแลกทาจี้เท่านั้น แต่ก็กิจกรรมนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็มา ทดลองกันได้นะ เพราะมันสามารถใช้ ไอ้นั่นได้นะ มันจะบวก แล้วถ้าเติมเงินมันก็จะไอ้นี่ได้ด้วยอีกนี่ใช่ไหม แต่ส่วนของผมอะ ผมมันเป็น อ๋อ กุญแจ1ดอก สูงสุดของเรามันจะประมาณได้7ดอก ถ้าใช้ ดอก ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็โอเค ก็ข้ามมานี่กันครับ ในกิจกรรมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ ตัดเรียงกัน3อันก็ได้รับ40คะแนนบวก2กล่องสุ่ม ขอลองอีกทีสิ อยากลองอยากเทส คือถ้ามันเป็นอันที่เรียงกันมันก็จะแบบ มันก็จะสุดเหลี่ยงเสียงโต๊ด ใช่ไหมอันนี้ฉันเข้าใจถูกหรือเปล่า ก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่ แต่อย่าลืมมา เทสระบบกันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็คงจะไม่ได้สุ่มสุดนะ ก็ก้าววันนี้
ที่น่าเสียดายจริงๆ
<laughs> เพราะว่าไอ้ 1,000 คูปองเนี่ยผมจะเอาไปละลายซับเป็นไงล่ะเพื่อใครสงสัยนะครับว่าไอ้ 1,000 คูปองฟรีเนี่ยเราได้มาจากอะไรในกิจกรรมนะครับซึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่า ใช่ละทุกคน เพื่อใครสงสัยว่าจริงๆในกิจกรรมเราสามารถไปนี่ได้นะ ไปสุ่มในส่วนของ นี่อันนี้บัตเตอร์ฟลายนะแต่ถ้าใครสำหรับใครที่เป็นสายเก็งกำไรนะครับก็ ไอ้พวกปองฟรีพวกนี้มันสามารถเอาไป เอาไปย่อยเป็นในส่วนของกุญแจได้นะครับ กุญแจเนี่ยผมว่ามองว่าคุ้มนะ สำหรับใครที่ อยากจะเก็บกุญแจ ก็ ใช้ปองฟรี แลกก็ได้นะครับ ไปยัดกุญแจเอา ผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะ เพราะมันยัด ใส่อย่างอื่นมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ อันนี้เราเหลืออีก170ปองฟรี ปอง limited 170ปอง limited เสียอีกหนึ่งปองเพิ่ม ไม่เป็นไร ประมาณนี้ ก็ปอง limited เราหมดแล้วนะครับ แต่ว่ากุญแจแล้วก็จะเพิ่มพูนมา <laughs> ส่งท้ายคร่าวๆมานี้กันนะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยแชร์กด Subscribe จะเป็นแรงใจให้คลิปแม่ครับ จะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับเราเจอกันจริงๆทาจิเรามันมี skin เยอะแล้วนะ แต่ตาใจผมอยู่ไหน เนี่ยผมเพิ่งตื่นมาอัดคลิปนะครับ มันก็เลยแบบอันนี้นี่
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้น เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริง
ยังไม่ได้กดรับเลย ต้องกดรับอีกเลย
เสียงของผู้วายชน่บาดลึกไปถึงวิญญาณข้า
นี ไปลึกไปถึงวิญญาณข้า ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีเอฟเฟกต์น้องขาไก่ย่างแล้วนั่นเองครับ เสียดาย ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์
ดาบของข้าร่ำให้แก่ชีวิตการเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ
เอ้ยพี่ชาย เสียดายเนาะ skin ธีมเนี่ย Empyrean มันต้องเป็น Imperial สิ แต่ทำไมมันอ่านเป็น Empyrean อะ Empyrean Champion Scorpion ก็ เท่ดีสวยดี แต่ไม่มีเอฟเฟกต์ ทำไม ก็จับลูกสไปเดอร์พี่แกครับ เดี๋ยวไปรอดูคลิปทาจิ กันนี้ปัตตานี